เล่าวินาทีเฉียดตาย เปิดใจเซเลบริตี้ชื่อดัง คุณสุมณีคุณเกษม เศรษฐินีอันดับต้นๆของเมืองไทย เจ้าของฉายาบ้าบี้เมืองไทย มาเผยถึงเรื่องราวชีวิต ในวัยเด็กสมัยสงครามโลกครั้งที่สองสุดยากลำบากเคยโดนลอบยิงและผ่าหัวใจเฉียดตายมาแล้วหลายครั้ง ปัจจุบันในวัย แปดสิบเจ็ด แต่ยังแข็งแรงดูแลตัวเอง ให้สุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งใครขอใช้ชีวิต ให้เต็มที่อยากอายุยืน เพื่อดูความล้ำสมัยต่อไปในรายการบูดี เอฟ เอ็ม เราไม่ได้เจอกันเกือบสิบปีแต่พี่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับตอนนี้ แปดสิบ ใช่ไหมครับ คุณสุมณีครับ แปดสิบเจ็ด แล้วค่ะ ยังเหมือนเดิมเลย Energy ก็เหมือนเดิมอะไรคือความลับที่ทำให้เรายังคงเหมือนเดิมพี่นอนกี่โมงครับ คุณสุมณีก่อนโควิดพี่เต้นรำนอนตีสองมันไม่ดีเลยไม่งั้นป่านนี้สาวกว่านี้เยอะ หัวเราะเต้นรำทุกคืนเลยเช้ารุ่งทำงานพอช่วยบ่ายก็ไปแล้ว ดูชีวิตพี่ active มาก คุณสุมณีคำไม่ได้หยุดเลยแต่ทำงานเสร็จแล้วก็จบนะคะ พี่ไม่ทานเนื้อสัตว์เลย คุณสุมณีใช่ค่ะไม่ทานมา แปดถึงเก้า ปีแล้วค่ะก็ตั้งแต่เป็นมะเร็งค่ะที่ปีกมดลูกเราก็ตัดมดลูกออกไปแล้วแล้วได้รับคีโมเยอะแยะไปหมดโชคดีที่ไม่แพ้เลยมาคิดดูเราอายุก็มากขึ้น ไม่อยากจะทำบาปทำกรรมต่อไปอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเขาก็บอกว่าเนื้อสัตว์มันก็ไม่ค่อยดีกับโรคอย่างที่เราเป็นเดี๋ยวมันจะไปผุดขึ้นมาใหม่แต่นี่ก็โชคดีเกือบสิบปีแล้ว ก็ไม่ไปโผล่ที่ไหนอีกนะคะนี่ก็เพิ่งไปตรวจมาก็เจอผ่าหัวใจไปอีกปีนี้ก็เรียกว่ามนุษย์หัวแข็งจริงๆหัวเราะผ่าหัวใจสี่เส้นมันก็อยู่มาได้คุณหมอเอาหัวใจออกมาแขวนไว้แล้วก็เอาหัวใจปลอมใส่ระหว่างผ่าตัดเปลี่ยนเส้นอะไรต่ออะไรเอาเส้นที่ขานี้มีแผลยาวเลยเอาเส้นเลือดที่ขามาต่อมาเปลี่ยนแล้วเอาหัวใจยัดกลับเข้าไปใหม่เอาหัวใจปลอมออกก็อยู่มาได้นะยังเตะ พ้นรำทำเพลงบ้าๆบอๆไปได้อีกนะคะ คุณสุมณีเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนเยอะมากวิธีการใช้ชีวิตความคิดจนมีแฟนๆติดตามกันเยอะและในโซเชียลก็เยอะด้วยทางทีมงานให้พี่ถ่ายคอนเทนต์แทบทุกวันไหมครับ คุณสุมณีก็แทบทุกวันค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเผยหน้าสดออกสื่อ คุณสุมณีบางทีเราตื่นขึ้นมาก็ขี้เกียจนะคะบางทีคุณใหญ่ก็มาถ่ายบ้างเขาก็ถ่ายไปเอาลงก็ลงกำลังทานน้ำผึ้งกับกล้วยอยู่อะไรอยู่หัวเราะหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยถ่ายก็ถ่ายไปลองดูคนกลับสนุก สิ่งที่พี่ทานเป็นประเภทไหนยังไงลองแชร์ให้ฟังหน่อยครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคน คุณสุมณีทานน้ำผึ้งมานูก้ามาหลายปีแล้วนมผึ้งวันละช้อนโต๊ะน้ำมันลูกเดือยขสามหยดนะคะช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะน้ำตาลตัดหมดเลยไม่ทานขนมอย่างมากก็ชิมคำหนึ่ง พี่มีวิธีคิดยังไงเกี่ยวกับวินัยเพราะหลายคนก็อยากจะมีวินัยกับชีวิต คุณสุมณีความที่เรากลัวตายนะคะแล้ว ก็อยากมีสุขภาพดีสวยงามนะคะไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากแก่ตัวลงก็อยากพอที่จะช่วยตัวเองได้อยู่ไม่งั้นอยู่บนโลกนี้จะมีความสุขอะไรเรายอมลำบากซะในการดูแลตัวเองลดความอยากรับประทานอยากอร่อยอยากอะไรอย่างที่เคยมา ความลำบากตั้งแต่วัยเด็ก คุณสุมณีสามขวบกว่าก็ตามคุณพ่อไปปีนังตอนนั้นคุณพ่อไปเป็นกงสุลใหญ่ที่ปีนังแล้วก็พอดีเกิดสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งปีนังในสมัยก่อนอยู่ภายใต้ของอังกฤษและว่าตอนนั้นอังกฤษกับญี่ปุ่นรบกันไงคะคือหลุมหลบภัยก็ไม่มีตอนนั้นอยู่ๆก็มาบอมปีนังแตกหมดเลยไฟไหม้เต็มไปหมดเลยอาหารก็ไม่มีเพราะว่าตลาดก็ถูกบอมไฟไหม้เพราะฉะนั้นก็อดอยู่เก้าวันเก้าคืนแล้วอยู่ในหลุมซึ่งแอบขุดกันเองแล้วเอาอ่างอาบน้ำมาปิดกันเอาไว้มีการบอมกันทุกสิบห้านาทีเลยเวลาเครื่องบินหยุดแม่ครูก็วิ่งกันไปหุงข้าวมาแบ่งกันก็กินแต่ข้าวเปล่าๆแล้วดีที่คุณแม่หยิบเอาบิสกิตหนึ่งกระป๋องมาด้วยพอพักคุณแม่ก็เอามาให้พี่ทีละแผ่นตอนนั้นก็ยังเด็กมากโชคดีที่จอมพล ป.ประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเราก็เลยรอดคุณพ่อก็เอาธงไทยไปปูที่สนามหน้าบ้านเขาก็เลยเว้นไม่บอมแล้ว ก็มีคำสั่งให้ย้ายกลับแต่ระหว่างทางกลับจากปีนังด้วยรถไฟก็โดนลอบยิงมาตลอดทางพี่เลี้ยงก็โดนยิงปากฉีกเลยคุณพ่อคุณแม่ก็จับพี่ยัดลงในตะกร้าตุ๊กตาตอนนั้นผจญภัยมากเลยค่ะ ตอนที่สามีจากไปตอนนั้นพี่ทำใจก้าวผ่านยังไง คุณสุมณีไม่มีเวลาทำใจเลยเพราะว่านั้นปั๊บต้องนึกถึงจะต้องไปวัดอะไรยังไงต้องแจ้งไปทางในวังก็วิ่งหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะพอจบพิธีการก็เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะมันตัวคนเดียวจริงๆจนกระทั่งทุกวันนี้พี่ก็ตัวคนเดียวนะมีลูกชีวิตเขาก็มีของเขาจะไปพึ่งเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไม่ได้ รายได้ที่พี่ได้มาต่อเนื่องในพักหลังคือเรื่องของการมีพื้นที่ให้เช่าทำที่พักให้คนเช่าและพี่ก็เคยบอกวูดดี้เมื่อสิบปีที่แล้วว่าในบรรดาธุรกิจที่จะทำแล้วได้ต่อเนื่องหนึ่งในนั้นคืออสังหา คุณสุมณีใช่ค่ะเวลานี้มันก็ยังใช่อยู่แต่จริงๆแล้ว เราก็ต้องคิดไกลไปหน่อยเพราะเวลานี้มี เอ ไอ ขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้พี่ก็ไปลงทุนชวนลูกลงทุนถึงอยากอายุยืนไงจะได้ดูความล้ำสมัยต่อไปอยากจะอยู่ให้เห็นเรื่อยๆมีอะไรที่พี่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำไหมครับ คุณสุมณียังไม่อยากจากไปอยากเห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆไหนๆเกิดมาแล้วก็ให้มันเห็นไปเรื่อยๆเขาบอกว่าคนที่อยู่ในวัยพี่ก็ค่อยๆเริ่มจากไปเรื่อยๆคุณสุมณีใช่ครับเพื่อนก็ไปกันหลายคนแล้วมันก็น้อยคนลงนะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติก็ไม่ทราบว่าชาติหน้ายังมีจริงหรือเปล่าหัวเราะ หลังๆผมไปงานศพก็กลับมาสะท้อนชีวิตตัวเองว่าทุกวันนี้ได้เต็มที่หรือ ยังได้คลีริงหรือยังติดค้างอยู่สำหรับคุณสุมณีเองก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างใช่ไหมครับ คุณสุมณีค่ะถ้ามันจะจำเป็นจริงๆอะไรทำนองนี้มันก็ช่วยไม่ได้มันเรื่องของธรรมชาติชีวิตแค่ครึ่งวันก็มีค่ามากเลยคุณทำอะไรได้ที่คุณยังไม่ได้ทำอาจจะได้ทำอีกสักหน่อยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่เถอะค่ะโดยที่เราไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ